อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆ ทุกคนค่ะ เจอกับครูอิอีกแล้วนะคะ เนื่องจากการอัดคลิปวิดีโอ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องระวังอันตราย ที่เราได้ทำกิจกรรมไปวันที่ 2 ธันวาคม มีเสียงเบาฟังไม่ชัด และบางตอนก็ไม่มีเสียงด้วย ครูอิเลยต้องขออนุญาตอัดคลิปเสียงทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อบันทึกให้เด็กๆ ได้ดูและเรียนรู้ไปพร้อมกันกับเพื่อนค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องระวังอันตราย สิ่งที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้ 1. ระมัดระวังอันตรายที่บ้าน 2. ระมัดระวังอันตรายในห้องเรียน 3. ระมัดระวังอันตรายนอกห้องเรียน 4. ภัยใกล้ตัวจากคนแปลกหน้า 5. การดูแลเบื้องต้น ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาของสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้ คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆ ได้ฟังกันด้วย เด็กๆ อยากฟังไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องโดยวนิดา หนูๆ ควรจำทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใครที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ่ย อย่าเล่น อันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่าไปเข้าใกล้ เผลอเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี๋ เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ปวดแสบปวดร้อน นอนไม่สบาย ทุรนทุราย ถึงตายก็มี ของมีคมไซร้ ห่างไกลไว้ดี เก็บวางเข้าที่ มีความปลอดภัยแน่นอน ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมีนะ อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูๆทั้งหลาย จำไว้ให้ดีนะ อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี เรานี้จะได้ปลอดภัย นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆ จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังไป มีคำศัพท์ที่อยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ นั่นก็คือ อันตราย คือเหตุที่ทำให้ถึงแก่ความตาย หรือร่างกายได้รับบาดเจ็บนั่นเองค่ะ ส่วนความปลอดภัยนั้นคือการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เด็กๆต้องรู้จักระมัดระวังสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เอาละค่ะ ในเมื่ออุบัติเหตุมักเกิดขึ้นจากความประมาท เสี่ยงต่ออันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวเองและก็ผู้อื่น วันนี้ครูอิมีวิทยากรพิเศษ พี่ส้มโอจะมาบอกเด็กๆ ว่าให้ระมัดระวังอันตรายได้อย่างไรค่ะ
อันตรายหมายถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บ อาจถึงแก่ความตาย เด็กๆต้องรู้จักการระมัดระวังตัวเอง เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน โรงเรียน หรือสถานที่ต่างๆ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นในบ้าน ได้แก่ อันตรายจากสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านที่เด็กๆไม่ควรสัมผัส หรือหยิบจับมาเล่น เช่นเตา มีด ของมีคม ปลั๊กไฟต่างๆ ที่สำคัญเด็กๆไม่ควรปีนป่ายภายในบ้าน เพราะจะทำให้ตกลงมาแล้วเกิดอุบัติเหตุได้ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นนอกบ้าน เช่น การเล่นสนามเด็กเล่น ถ้าเด็กๆเล่นผิดวิธี อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ อันตรายจากคนแปลกหน้า เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต รู้จักปฏิเสธสิ่งของจากคนแปลกหน้า รู้จักตะโกน กล้าร้อง ขอความช่วยเหลือ ที่สำคัญเด็กๆต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งก่อนไปเล่น และไม่ควรไปเล่นคนเดียว ถ้าเกิดเหตุการณ์เด็กๆเกิดติดอยู่ในรถยนต์ เรามีวิธีเอาตัวรอดดังนี้ค่ะ เด็กๆต้องรู้จักการปลดล็อกประตู หรือหน้าต่าง รู้จักปุ่มไฟฉุกเฉิน ขอความช่วยเหลือ รู้จักการบีบแตรทำให้เกิดเสียงดัง ทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกเด็กๆได้เลยนะคะ การจมน้ำ เด็กๆไม่ควรเล่นน้ำตามลำพัง ควรมีผู้ปกครองนั่งเฝ้าอยู่เสมอ ควรสวมใส่อุปกรณ์ อาทิเช่นห่วงยางหรือชูชีพ ไฟฟ้ามีประโยชน์มากมาย แต่มีอันตรายมากเช่นกัน มีอันตรายมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้าน ถ้าหากใช้ไม่ถูกวิธีก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ เด็กๆไม่ควรเอามือไปดึงหรือสัมผัสปลั๊กไฟ ทั้งที่มือและตัวเปียก เพราะอาจทำให้เกิดไฟดูดได้ ไม่ควรสัมผัสหรือใช้นิ้วแหย่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ การปฏิบัติตนเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย สัญญาณเตือนภัย คือเสียงที่เตือนให้เรารู้ว่าเกิดเหตุด่วน เกิดเหตุฉุกเฉิน เรามักติดไว้ตามอาคาร เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เมื่อเด็กๆได้ยินเสียง สิ่งแรกที่ต้องทำคือการวิ่งออกมาในที่โล่งแจ้ง และใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ การสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นสัญญาณเตือนภัย สิ่งแวดล้อมรอบตัวบางอย่างอาจไม่ปลอดภัย เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต เพราะการสังเกตทำให้เราพ้นจากอันตรายต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นสนามเด็กเล่น อาจมีเครื่องเล่นที่เกิดการชำรุด เด็กๆต้องรู้จักการสังเกตเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย หรือถ้าเด็กๆได้กลิ่นไหม้ต่างๆ ตามปลั๊กไฟ หรือตามสถานที่ให้เด็กๆรีบบอกคุณครูหรือผู้ปกครอง สำหรับคลิปนี้เด็กๆได้เรียนรู้อันตรายจากสิ่งต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้รอบตัว ถ้าเกิดเหตุร้าย เด็กๆต้องบอกผู้ปกครองและระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆจำไว้นะคะว่าการระมัดระวังอันตรายจะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น อาบีและอุมมี ควรเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ลองเล่น ลองศึกษาและได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ไม่กังวลจนปิดโอกาสการเรียนรู้ เพียงแต่เราต้องอยู่เคียงข้างกับลูกๆ และคอยสังเกตเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น และสามารถสร้างเกราะคุ้มกันในอนาคตให้กับลูกๆได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ครูอิขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด สาระที่1เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กเรื่องระวังอันตราย หน้า 22 ถึงหน้า 27 นะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
Ba-da-ba-dee-da, ba-da-ba-dee-da, ba-da-ba.